สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่1ถึงแถวที่6จะเป็นรางวัลที่1แถวที่1จะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แถวที่7จะเป็นแถวที่10ถึงแถวที่18จะเป็นเลขท้าย3ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนำเลขท้าย3ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง4ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่19และแถวที่20เป็นเลขท้าย2ตัว
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันและบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่น และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขชุด2ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 จะเป็นเลขชุด 25 ประตูนะครับ คือ 25 เลขนะครับ เริ่มเลยนะครับ ซึ่งเลขชุด 25 ประตูนี้เข้ามาแล้ว 11 งวดติดต่อกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเลขเด่นปักหลัก 10 บน เข้ามาแล้ว 11 งวดนะครับ ติดต่อกัน จะเป็นเลขเด่นปักหลัก 10 บน 5 เลขนะครับ สำหรับสูตรเลขเด่นปักหลัก 10 บนนี้จะใช้แถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 6 2 ครั้งบวกด้วยแถวที่ 7 และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 4 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 บวกด้วย 5 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 4 บวกด้วย 6 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 5 เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 เมษายนปี 65ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ 16 มีนาคมปี 65 6 บวก 7 เป็น 13 13 บวก 7 เป็น 20 20 บวก 3 เป็น 23 23 บวก 3 เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 26 บวก 1 เป็น 27 ก็จะได้เลขเด่น 7 26 บวก 4 เป็น 30 ก็จะได้เลขเด่น 0 26 บวก 5 เป็น 31 ก็จะได้เลขเด่น 1 26 บวก 6 เป็น 32 ก็จะได้เลขเด่น 2 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบนงวดวันที่ 1 เมษายนออก 18 ก็เข้าเลข 1 นะครับ เข้าปักหลัก 10 บนเป็นงวดที่ 1 สำหรับงวดที่ 2 ก็เข้าเลข 1 นะครับ งวดที่ 3 ก็เข้าเลข 4 งวดที่ 4 ก็เข้าเลข 1 งวดที่ 5 เข้าเลข 9 งวดที่ 6 ก็เข้าเลข 0 งวดที่ 7 ก็เข้าเลข 1 งวดที่ 8 เข้าเลข 0 งวดที่ 9 ก็เข้าเลข 9 งวดที่ 10 เข้าเลข 8 งวดที่ผ่านมางวดล่าสุดคืองวดที่ 1 กันยายนก็เข้าเลข 3 นะครับ ที่ออก 32 นะครับ ก็เข้าเลข 3 เอามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้า คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่1กันยายน3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น12ก็จะได้เลขเด่น2 12บวก1เป็น13ก็จะได้เลขเด่น3 12บวก4เป็น16ก็จะได้เลขเด่น6 12บวก5เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7 12บวก6เป็น18ก็จะได้เลขเด่น8ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก10บน งวดนี้ได้แก่เลข2เลข3เลข6เลข7แล้วก็เลข8นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับสำหรับปักหลัก10บนนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดิไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ไปก็เป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งก็เข้ามาแล้ว11งวดติดต่อกันเหมือนกันนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่2บวกด้วยแถวที่6บวกด้วยแถวที่8แล้วก็บวกด้วยแถวที่13ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่1บวกด้วย2ก็จะได้เลขเด่นตัวที่2บวกด้วย3ก็จะได้เลขเด่นตัวที่3บวกด้วย8ก็จะได้เลขเด่นตัวที่4บวกด้วย9ก็จะได้เลขเด่นตัวที่5สำหรับงวดแรกก็คืองวดวันที่1เมษายนก็เข้าเลข8นะครับ งวดที่2ก็เข้าเลข9งวดที่3ก็เข้าเลข2งวดที่4ก็เข้าเลข2งวดที่5เข้าเลข6งวดที่6เข้าเลข7งวดที่7เข้าเลข7งวดที่8เข้าเลข5งวดที่9เข้าเลข4งวดที่10เข้าเลข3งวดที่11คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาก็เข้าเลข2นะครับ เอาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนงวดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้า คืองวดล่าสุดที่ผ่านมางวดวันที่1กันยายน 9บวก2เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก6เป็น20ก็จะได้เลขเด่น0 20บวก2เป็น22ก็จะได้เลขเด่น2 20บวก3เป็น23ก็จะได้เลขเด่น3 20บวก8เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8 20บวก9เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบน งวดนี้ได้แก่เลข0เลข2เลข3เลข8และก็เลข9นะครับ ถ้าใครชอบเลขเด่นปักหลักในบนก็เซฟหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ จับเลขเด่นกับเลขปักหลักหน่วยบนกับ10บนมาจับเข้าคู่กันนะครับ ก็จะได้เลขเด่นชุด2ตัวบน25ประตูนะครับ ก็ได้แก่20 22 23 28 29 30 32 33 38 39 60 62 63 68 69 70 72 73 78 79 80 82 83 88 89ถ้าสูตรเลขเด่นปักหลัก10บนกับปักหลักหน่วยบนเข้าทั้ง2สูตร ก็จะได้ก็ไม่หนีแกจาก25ตัวนี้นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมเป็นเพื่อนไว้บน LINE ได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมก็คือ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเพิ่มเพื่อนโดยการสแกน QR Code ก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวก2วิธีก็ เข้า ก็คลิกลิงก์สามารถคลิกลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบนะครับ สำหรับเลขชุด 25 ประตูนี้ ได้มาจากการคำนวณทางสถิติ จาก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ